ถ้าเจ้าไม่เปิดประตูข้าจะ ทำลายบ้านแล้วนะ อ๋อ อยู่ไหนนะ ออเดอยู่ไหนนะ
อะไรตามฉัน
ออเด
อะไร
มันเริ่มจะมืดแล้วนะ ออเดอยู่ในเต็นท์ของออเดใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตรงนี้มันมีริมน้ำอ่ะมันเริ่มมืดแล้วนะเนี่ย ออเดเห็นไหมริมน้ำอ่ะ น้องออเดขา มันเริ่มมืดแล้วไม่รู้ว่าในน้ำมันจะมีปีศาจมาหรือเปล่า
อ๋อ
ฮะ ถ้ามีปีศาจมาทำไงออเดก็อยู่ในบ้านนะแบบ รู้ไหม ห้ามให้ปีศาจมันเห็นนะโอเคไหม โอเคไหมคะ นะ ป้าจะไปดูก่อนว่ามีปีศาจอยู่หรือเปล่าโอเค ออเดป้าเห็นอะไรแวบๆไม่รู้เมื่อกี้ เห็นอะไรแวบๆไม่รู้ขึ้นมาจากตรงน้ำอ่ะ ป้าไปดูก่อนนะโอเคไหมโอ้ โหโห ข้าได้กิน ได้กินเด็กด้วย จะมากินเด็กดีกว่า ได้กินหมูกระทะด้วย อยากกินหมูกระทะแล้ว เด็กอยู่ไหนอ่ะ เด็กคนนั้นอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงเด็ก ได้ยินเสียงเด็ก เด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหนเนี่ย เด็กอยู่ไหน
เดี๋ยววิ่งเข้าไปในบ้านในบ้านปลอดภัย
ไม่
เข้าไปในเต็นท์ในเต็นท์ปลอดภัยสัตว์ประหลาดเข้าไปไม่ได้ เป็นที่วิเศษ เดี๋ยวมาม้าไล่ไปทางนู้น
อ่า
ป๊าป๊าเป็นตัวปลอมเหรอ
ถ้าข้าถ้าเจ้าไม่เปิดประตู ข้าจะเผาบ้านให้กระจุยไปเลย อุ้ยทำไมบ้านแข็งแรงจังเลยอ่ะ ทำไมบ้านแข็งแรงอ่ะ ถ้าเจ้าไม่เปิดประตูข้าจะ ทำลายบ้านแล้วนะ อุ้ยทำไมบ้านแข็งแรงมากมากเลย รถไฟจอดด้วยเอาเดโบกด้วยรถไฟหน่อยครับ ไปไหม ป้า อ๋อรถไฟจะออกแล้วเด้ แล้วหนีเราหนีแล้วหนีไอ้ตัวปลาปลามันจะขึ้นมาจากน้ำ โอเคไหม ปลามันจะขึ้นมาจากน้ำเราต้องนั่งรถไฟหนี แล้วเดกลัวไหม กลัวใช่ไหมเดบอกอย่าไล่ตามฉัน
อะไรตามฉัน ไปเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ต้องมีอะไรตามฉัน
อย่าไล่ตามฉันนะ
อย่าไล่ตามฉันนะ
เออเด มันจะไล่ตามมาแล้ว อเดมันจะไล่ตามมาแล้วอะ
ไหน
ทำยังไง
ไหน
ทำยังไงเร็วๆมันจะไล่ตามมาแล้วอเด
ไป
ไปอย่าไล่ตามมา
อย่าไล่ยามา
อย่าไล่ตามฉันมา
อย่าไล่ตามฉันมา
เอ้ยอเดมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว วิ่งตรงนี้มันจะวิ่งผ่านตรงนี้มาแล้วนะเครื่องของเล่นนะ
กินออเด
อเดต้องระวังนะ
ผ่านมาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยอย่าให้มันวิ่งตามมาทันนะบอกว่ารถไฟเร่งเร็วๆหน่อย อยู่ไหนนะ ออเดอยู่ไหนนะ
ไฟวิ่งเร็วๆหน่อย
นี่เรากำลังจะข้ามสะพานแล้วนะออเด ว้าวข้ามแม่น้ำแล้ว มันจะไล่ตามมาทันหรือเปล่า
ไม่มาหรอก
มาไหม
ไม่มา
เฮ้ย กลัวป๊าป๊ากลัว
ออเด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
เดี๋ยวจะไปบอกมาม่าให้
โอเคเราเหมือนจะเหมือนจะรอดแล้วนะ เพราะว่ามันวิ่งตามมาไม่ทัน
เหนื่อยแล้ว กลับบ้านดีกว่า
โอ้ยอเดป๊าป๊าว่าป๊าป๊าว่าเรารอดแล้วแหละ
ตามไม่ทันละ ตามรถไฟไม่ทันละกลับบ้านดีกว่า
รอดยัง
รอดแล้ว
รอดแล้วใช่ไหมไม่มีใช่ไหม มันน่าจะลงมันน่าจะลงน้ำไปแล้วนะ
ไป
มันน่าจะลงน้ำไปหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ อะไรนะ
ปลาแล้ว
มันน่าจะลงน้ำไปหาปลาแล้วมันไม่เจอเราแหละ
ใช่
ใช่ไหม
นี่ยังไงรถเรา
ใช่ เมื่อกี้เอาเดปลามันขึ้นมาจากน้ำมันแปลงร่างเป็นคนแล้วมันขึ้นมาจากน้ำอ่ะ เอาเดเคยเห็นไหม
เคย
โอ้มันแปลงร่างเป็นคนแล้ววิ่งขึ้นมาจากน้ำเลย ป๊าตกใจเลย ดีนะรอดมาได้เราขึ้นรถไฟทันใช่ไหม
ยังไม่ รอด
รอดแล้ว
ใส่
อันนี้ที่นั่งรอรถไฟ
อ่ะ
กินน้ำเหรอ
ยามี
หิวน้ำเหรอ โอ้ยอันนี้อันนี้เป็นคาเฟ่นะเดี๋ยวเราจะมานั่งกินคาเฟ่ตรงนี้ไหมกินกาแฟไหม อันนี้มีบอลลูนด้วย แต่ถ้าเราหนีไม่พ้นอ่ะเราต้องขึ้นบอลลูนนะ ได้ไหม ขึ้นบอลลูนขึ้นฟ้าไปเลยว่าเราต้องหนีให้ทันไง
ทำไมไม่ให้หม่าม้าขึ้นอ่ะ
เอามาขึ้นได้ไหม
ได้
ได้นะโอเค เอาเดี๋ยวเราถึงแล้วค่ะ เรารอดแล้วเย้ เย้
แม่สองรอบ
ใช่ นี่เป็นที่ชั่งนะเดชั่งน้ำหนักเอาเดนะชั่งน้ำหนักสิ ได้ไหม ไม่ใช่ชั่งส่วนสูงชั่งน้ำหนัก เฮ้ยสนุกไหม
หนูไม่จับ
ไม่จับเลยเหรอ มันน่ากลัวนะ เฮ้ย เฮ้ยระวังตกนะเด เด เฮ้ยคิมิโนโตะ คิมิโนโตะ
ที่มีแต่
บ๊ายบาย